อ้าวสวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชและอ่าอีกแล้วนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะมองมุมนี้อาจจะไม่มีอะไรอะนะอันนี้เป็นทางแยกลาดยางใหญ่นะแต่ตามผมมานะหันหันหลังตามมาเลยครับเดี๋ยวพามาชมที่สวยๆราคาถูกๆนี่แผนก้อนก่อนปื๊ด นี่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 หุบเขาหุบเขาเห็นไหมนี่หมดนี่เลยนะครับเดี๋ยวจะพามาชมที่สวยๆเหลืออีกไม่กี่แปลงหรอกเนี่ยอันนี้ติดอ่าคอนกรีตนะทีนี้ตรงที่ผมจัดขายอยู่เนี่ยแบ่งขายเนี่ยมีน้ำมีไฟพร้อมอ่ะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวพาไปชมอ่ะไปให้สัญญาณคนขับก่อน รีโมทอ่ารถขึ้นตัวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่เห็นธงสีชมพูไปสวัยเลย อ่าไร่ละสามแสนห้าน้ำไฟพร้อมนะน้ำไฟพร้อมโฉนดคุดแดงด้วยนะไร่ละสามแสนห้าตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วครับเหลืออีก สองสามแปลงอ่าติดถนนนี่เหลือสองสามแปลงนี่เนี่ยให้ดูบรรยากาศก่อนอ่าเริ่มต้นมาเห็นไหมเริ่มต้นมาอาจจะไม่สวยแต่อย่างนี้นี่วิวขั้นเทพเลยอ่าติดสาธารณะเลยนี่เห็นไหมเห็นธงปลิวไสวไหมแปลงนี้ยังอยู่นะจากธงอันเนี้ยไปสู่ธงอันนู้นนะครับเนี่ย แปลงละสามไร่เออสามไร่เนี่ยขายอยู่ส่วนใหญ่แปลงละสามไร่นะสามไร่เนี่ยขายอยู่อ่าหนึ่งล้านห้าหมื่นเนี่ยเห็นไหมเหลืออยู่หลายแปลงเหมือนกันนะนะสนใจก็ลองดูแล้วกันอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะเลาขวัญกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆกับสุพรรณภูเขานี่เขตสุพรรณนะภูเขานี่ทั้งหมดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขตสุพรรณบุรีนะห่างจากกรุงเทพก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเนี่ยเห็นไหมป้ายนี่นี่ดูป้ายเนี่ยแปลงละสามไร่สามไร่เนี่ยนะลองดูยันข้างหลังเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ขายไปเกือบหมดแล้วนะเหลือไม่กี่แปลงหรอกอ่ะอย่างแปลงที่ปลูกต้นหอมเนี่ยหกไร่เออเห็นไหมหกไร่ติดถนนสองด้านด้วยอ่านี่นี่นี่ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยว ผมจะจอดรถตรงนี้ให้ให้ดูบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยวตรงไปก่อนอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยแปลงที่ปลูกต้นหอมนี่ก็หกไร่ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับไร่ละสามแสนห้าสามแสนห้าสามแสนห้าหลายหลายแปลงนะครับ อ่านี่นี่นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนเห็นไหมนี่แปลงนี้ก็สวยนะที่ปลูกต้นหอมทั้งหมดเลยน้ำไฟอ่าไฟฟ้าเอาไฟฟ้ายัง ไฟฟ้านี่เสาไฟพึบพับเลยเพื่อนบ้านเยอะนะครับเห็นอย่างนี้เพื่อนบ้านเยอะนะเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ก็ดูก่อนนี่ อ่าเห็นภูเขาไหมเห็นภูเขาไหมนี่ล้อมรอบเลยเป็นที่โฉนดคุดแดงเลยนะไม่ใช่ที่สปกไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับนี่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 บรรยากาศสวยๆข้อเสียเหรอน้ำไม่เคยท่วมที่ดินเกือบเท่าถนนเลยน้ำไม่เคยมีประวัติการท่วมนะครับ หมดนี่เกือบยี่สิบแปลงอ่ะตอนนี้ก็เหลือทั้งสองเฟสนี่เหลือไม่กี่แปลงแล้วล่ะก็ลองมาดูลองติดต่อดูแล้วกันศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้อ่านี่นี่นี่ไอ ฝั่งนู้นไปหมดแล้วนะแถบนู้นไปหมดแล้วเหลือตีนภูเขาอยู่นั้นไม่กี่แปลงหรอกอ่ะลองดูแล้วกันนะครับใครชอบก็ติดต่อผมบอยเศรษฐีนาคราชแล้วกันคลิปสั้นๆง่ายๆไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะใครชอบบรรยากาศอย่างนี้วิวหุบเขาอย่างนี้น้ำมีไฟมีติดถนนติดต่อผมได้เลยไปแล้วครับโชคดีมีความสุขใครชอบฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมหน่อยเนาะ สวัสดีครับไปแล้ว